ก็เดี๋ยวนี้จะมาดูเรื่องแบตเตอรี่ไม่ดี น่าจะเป็นเรื่องของการแบตเสื่อมนะครับ เราลองดูว่าแบตมันเป็นอย่างนี้ โอ้นี่แหละ นี่น่าจะน่าจะแบตน่าจะแบตแหละ ไปแต่ว่าแบบว่า
แต่ถ้ามีน้ำหนักมันจะไม่ไปนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้น่าจะแบตบวมแหละ หูเอ้ยไม่แน่ใจว่าว่าใช่ไหม เดี๋ยวลองดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะถ้ามีน้ำหนักมันจะไม่ไป
อ่าใช่ใช่
เฮ้ยเราก็ไม่ได้หนักนะ
อ๋อ
เราก็ไม่หนักขนาดนั้นนะ
พอได้ยินเสียงไหม
เหมือนยิงปืน
อ่าโอเคโอเค
เหมือนยิงปืนกล
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะ
มาลองแกะแบตดู
ลองแกะแบตดู โอเค เดี๋ยวเราจะแกะดูไปพร้อมกันเลยนะ นี่ยังไม่เคยแกะเลยนะ อือหือ แบตบวมมากเลยเนี่ย เห็นไหมสภาพแบตบวมมากๆเลย เห็นปะ เราส่องไฟให้ดูก่อน เห็นไหมเห็นไม่รู้ เนี่ย แบตบวมนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนสเต็ปเดิมนะ
แบตบวมเกิดจากอะไร
น่าจะเกิดจากการชาร์จเกินอะ ชาร์จเกิน ชาร์จเลยเวลาแล้วก็ ปล่อยลืมชาร์จไว้นานอะ มันเลยทำให้บวมได้
มันก็มีหลายปัจจัยอะเนาะ
อืม มีหลายปัจจัยมากๆเลย
เป็นได้หลายอย่าง
ก็มันก็คล้ายๆกับแบตบวมของรถรถยนต์นั่นแหละ คือคือว่าหนึ่งก็คือเซลล์เสื่อมเสร็จแล้วก็ไปชาร์จแบบชาร์จนานแล้วก็เครื่องชาร์จไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดอาการได้ประมาณนั้น
อย่างเงี้ยจะมันจะขยับออกยากมากเลย
อืม อันนี้มันจะขยับออกยาก เพราะว่ามันบวมแบบบวมติดแน่นอะ
บวมเป่ง
โอ้
เมื่อกี้คุยแต่ยังไงน่าจะคุยน่าจะรู้แล้วแหละก็ละเจ็ดร้อยโหติดมากเลย
อือ อือเสียว
ระวังนะหล่นนี่ระเบิดได้ไหม
อืม ไม่ คือมันผ่านความร้อนมาแล้ว แล้วตอนนี้มันไม่ร้อนแล้วไง
ดูดิ
เนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
มันเป็น
น้อง
อุ้ย ตรงนี้อ้วนมากเลยอะ
นอน นอนนอนอ้วนมากเลยนอนนะคะนอนต้องลดน้ำหนักนะคะนอน
ก้อนนี้ก็บวมนิดหน่อย
บวมแต่ก้อนก้อนนั้นโห
ไม่เท่าก้อนตะกี้ เนี่ย
ปลอกกัก
อย่าพึ่งนะ เรายังไม่ได้ทำ จะทำให้วะ
อ้อยอ้อย อ้อยอ้อย
โอ้ย เสียวว่ะ
แล้วก็ตรงนี้ต่อใช่ไหมเดี๋ยวนะ
อ้อย หนู
เรารู้นะ
หนูลูก เออเออ เดี๋ยวอะ
อืม
โอ้เออไอ
มันพลาสพลาสติกมันมันติดกันเลยอ่ะมันร้อนจนติดเลยดูดิ
หนูลูกดูสิ
งั้นพี่ทิ้งนะ
นอน นอนน่ารักจริงๆเลย บวมซะน่ารักมาก
อือหือบวมมากๆเลย
อืม
มาโอเคทีนี้เราก็เปลี่ยนแบตใหม่เข้าไปนะ แบตใหม่อันนี้ก็จะเป็นสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์สิบสองแอมป์ เนาะสี่ก้อน วางก็ต้องวางอย่างนี้เหมือนกัน ปึ๊บ วางไปเลย
เอาให้เราด้วย
วางอย่างนี้ อ่า วางไปเลยอย่างนี้ ปึ๊บ อ่า ทีนี้ สายมันก็ต้องเป็นสายใหม่เนาะ เราก็จะต้องตัดต่อสายใหม่เหมือนเดิม นะฮะ ตัดต่อสายใหม่ อ่าสายเราก็จะต้อง อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้เนาะ อ่าสายไม่ต้องยาวมาก
แจกสมุดเปียกนะ แจกสมุดเปียกนะ
ตัดสายเท่ากัน
มาอีกแล้ว
ตัดสายเท่ากัน โอเค แล้วก็อันนี้คืออันเล็กอันสั้นตรงนี้ ก็อยู่ท่านี้ อ่า ประมาณนี้อย่ายาวมาก อืม โอเค เสร็จแล้วเราก็ปอกสายเลย อ้าวปอกสายไม่ออก ไอตัวเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า ออกละ อ่า ออกแล้ว นี่ออกแล้วเหมือนกับว่ามันต้องกดเร็วๆอ่ะไอ้ยี่ห้อเนี้ย มันไม่แพงมากไงถูกๆใช่
ต้องการความรวดเร็ว
ปึ๊บเนี่ยบางทีมัน
<laughs> ยังไม่ทันได้ดิ
บางทีมัน มันมันเหมือนกับไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออมัน
ต้องการความรวดเร็วอ่ะ
ฟันมัน ฟันมันหายไปอ่ะฟันมันไม่คมอ่ะอะไรเงี้ย โอเค
ต้องการความรวดเร็ว เวลาทำแล้วตื่นเต้นปะ
คันแรกๆตื่นเต้นเป็นคันที่ร้อยแล้วก็เฉยๆแล้ว
ไม่ใช่ตื่นเต้นเพราะมันต้องเร็วไง พอมันต้องเร็วปั๊บเอ้ย <laughs> ใจดีไหมจะได้ไหมอะไรอย่างนี้
เออ อ่า แล้วก็ใส่ไป นี่แล้วก็ไว้อีท่านี้ แล้วก็ ยัดเข้าไป นี้ แล้วก็บีบ อ่า ก็ใส่ตามสี
ให้ตามสีนะ ฝั่งหนึ่งน้ำเงิน ฝั่งหนึ่งแดง
อืม ใช่
อันนี้ก็ต้องตัดขั้ว เปลี่ยนใหม่
อืม เราก็พัน พันหัวให้ ให้มันไม่ เข้าได้ง่ายๆ อ่ะโอเคเข้าแล้วเราก็บีบไป โอเค
อันนั้นหนูเคยเล่นอยู่
ด้านนี้เหมือนกัน แล้วก็ใส่ไป ปึ๊บ
ไปดูวิธีการ
อืม
แต่หนูรู้แล้วว่าว่าตัวนี้มันขึ้นขาอะไรขึ้นขาช้า
อ่า แน่นนะ พวกนี้มันค่อนข้างแน่นแหละ แน่นเลย แล้วหัวตัวนี้มันก็ค่อนข้างดีแข็งแรง สามอัน โอเค หมุนให้ หมุนเกลียวให้มันไม่แตกเวลาเสียบเข้าไปมันจะได้เข้าง่ายๆ โอเค เราก็ ใส่ไปตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ มานี้ อืม โอเค อืม นี่ก็ได้
ใช่ไหมจาน อะไรบ้านหนู
ปึ๊บ อ่า
บ้านบ้านหนูอ่ะ บ้านหนูอยู่
อืม
จานอะไรแข็ง เพราะฉะนั้น ต้องมาหาไม่ได้
โอเค อันนี้ก็ใส่เข้าไป ทำสายใหม่ ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ แน่น แน่น แน่นแน่นอน นะครับ เสร็จแล้วเราก็ สวมไปเลย แน่นมาก แน่นมาก อืม ก็นี้
แล้วเนี่ยพับอันนี้เล่นแข่งกันไหมอันนี้ที่มันจะให้โยนให้เล่นสกิปทีม
โอเค
ทางหนูคืออะไรบ้างอ่ะ
อืม
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ ทำแบบนี้ทั้งสอง
อืม โอเค อย่างนี้ง่ายไหม โอเค เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยน สายมัน
ได้ไหมไหม อันเนี้ยมันจะได้
ขยายอาณาเขตนะเนี่ย
นี่เราก็ได้กล่องที่อยู่ด้านในแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน
ของเองทำไมเล็กกว่าของเขา
ให้เรานำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ
เขาใช้กระดาษ
ก็ได้ มาวัด สิบห้าเซนติเมตรนะคะ
นี่
อ๋อเขาใช้กระดาษตั้งชื่อไซส์ใหญ่
โอเค
ใหญ่มาก
แล้วก็ กดให้แน่น
สิบห้าเซนติเมตรของเองใช้ไม่พอหรอก
ได้
ของเขาเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ ไม่ใช่แนวแน่นะแนวนอน แนวนอนแนวตั้งเห็นไหมพอไหมสิบห้าเซนติเมตร
แล้วก็
ถ้าหนูจับได้แมงวัน
ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เรานำ
ใช่เหรอ
อันที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาทาบลงในกระดาษในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เราขีด mark ไว้ค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็เสียบไปเลย เสียบ แดง ไปก่อน
เก็บสี
เดี๋ยวเสียบตัวนี้มันจะ spark นิดนึงนะ จะตกใจนิดนึงหรือเปล่า
เองก็กดไอ้เข้ามาเลยแบบตัวนี้ แบบนี้
เฮ้ย มันเข้าข้างเดียว โอเค
ได้ด้วย
โอเค เข้าแล้ว
ได้เนี่ยพี่
เสร็จแล้วเราก็ลอง
ได้ดัน
อันนี้ดู เปิดปั๊บ โอ้โห
ยังยังอยาก
โอ้โห
อยากไป
แรงเหมือนเดิม โอ้ยอันตรายมากเลยเนี่ย มันหมุนตามอ่ะ อ๋อ ดูดิขามันหมุนตามอ่ะ ถ้าถ้าแกะออกก็จะดีนะ อ่า ตอนแรก ตอนแรกมันไม่ดีเนาะ ไอ้แบตเนี่ยขึ้นไม่ดี นี่แบตขึ้นเต็มเลย เห็นไหม เนี่ยแบตเต็มละ ตอนแรกแบตไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีแรง พอเปลี่ยนแบตใหม่เท่านั้นแหละ แจ่มเลย สวยงาม โอเค ก็คันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยละ เปลี่ยนแบตโชว์ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะ เอ่อ จำหน่ายนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ แบตสี่ก้อนอย่างนี้ แล้วก็จะมีสายให้ สายนี้ให้ สายนี้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวจัมป์สาย ตัวนี้แบบนี้ให้นะครับ ของเดิมมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นกลมๆอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย มันต้องต้องเปลี่ยนนะ ให้มันเป็นลักษณะแบนๆ อย่าง
นี่นะคะ หลังจาก เปลี่ยนแบตแล้ว เป็นไง แรงไหม เปลี่ยนแบตเสร็จแล้วนะจ๊ะ ขอแรงสุดได้ปะ Fast and Furious เลย drift มาแล้ว
โอเคใช้ได้ครับแรงดี เยี่ยม จบ